สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวมาบตาพุด เทศบาลเมืองมาบตาพุดกำหนดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 ในรูปแบบวิถีใหม่ห่างไกลโรคโควิด-19 เชิญชวนลงทะเบียนออนไลน์ เพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่ ลงก่อนมีสิทธิ์ก่อน เทศบาลเมืองมาบตาพุดกำหนดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 ในวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ณ สำนักงานเทศบาลเมืองมาบตาพุด ภายใต้มาตรการเฝ้าระวังและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งปีนี้จะมีการจัดงานแบบจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยแบ่งเป็นรอบ รอบละ 200 คน จำนวน 6 รอบ ดังนี้ ผู้ปกครองและน้องๆ สามารถลงทะเบียนจองคิวออนไลน์ ร่วมกิจกรรมได้ที่ QR Code หรือลิงก์ที่เพจเทศบาลเมืองมาบตาพุด โดยกรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น อายุ โรงเรียน และหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครอง จากนั้นสามารถเลือกรอบที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้องๆ ที่ลงทะเบียนจอง 10 คนแรกในแต่ละรอบค่ะ จะได้ลุ้นรับรางวัล 2 ต่อ ต่อที่ 1 ค่ะ รับรางวัลพิเศษหน้างาน และต่อที่ 2 ลุ้นรับรางวัลใหญ่รถจักรยานค่ะ เทศบาลเมืองมาบตาพุดจึงขอประชาสัมพันธ์มาให้ทราบโดยทั่วกัน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองมาบตาพุด หมายเลขโทรศัพท์ 038685569 ในวันและเวลาราชการค่ะ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวต่อไปค่ะ เทศบาลเมืองมาบตาพุดขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวมาบตาพุดร่วมงานประเพณีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2565 ในวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม 2565 ณ บริเวณถนนมาบยาตรงข้ามศาลเจ้าแม่จันเท เทศบาลเมืองมาบตาพุดกำหนดจัดงานประเพณีวันขึ้นปีใหม่ ประจำปี 2565 ในวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม 2565 ภายใต้มาตรการป้องกันและเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ณ บริเวณถนนมาบยา ตรงข้ามศาลเจ้าแม่จันเท เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป โดยกิจกรรมทำบุญจะเริ่มจัดตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปค่ะ เทศบาลเมืองมาบตาพุดจึงขอประชาสัมพันธ์มาให้ทราบโดยทั่วกัน กนกลดาวรรณกุล หัวหน้างานบริการข้อมูลข่าวสารทางท้องถิ่น รายงาน